สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าความรู้สึกหลังดูภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องโมอาน่าภาค 2 ให้ฟังกันนะครับ อย่างแรกสาเหตุที่ผมไปดูเรื่องนี้ เพราะว่าผมเคยดูภาคแรกทางช่อง Disney Plus แล้วรู้สึกประทับใจ โดยเฉพาะฉากที่มีน้ำทะเล หรือฉากเจอกับ Last Boss ที่ทำออกมาได้อลังการงานสร้างมาก จนนึกเสียดายว่าถ้าได้ดูฉากเหล่านี้ในโรงหนัง มันคงจะว้าวกว่านี้ทำให้ผมตัดสินใจไปดูภาค 2 ซึ่งผมไปดูรอบ 11:50 แบบภาคไทยที่ SF สาขาเซ็นทรัลรามอินทราบัตรราคา 200 บาท แต่ถือว่าคุ้มมาก เพราะรอบที่ผมไปดูมีผมแค่คนเดียว มันเลยเหมือนโรงหนังเปิดให้ผมดูเท่านั้น ข้อดีคือได้ความรู้สึกดั่งราชา แต่ผมไม่ได้แอบเปลี่ยนที่นั่งนะครับ เลือกตรงไหนนั่งตรงนั้น และถ้าผมตัดสินใจไปดูวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันพ่อแทน เชื่อว่ามีคนแน่นแน่นอน หลังจากดูจบ ผมให้คะแนนมัน8เต็ม10ไปเลย แต่ผมรู้สึกว่าภาคแรกสนุกกว่านะ เพราะภาคแรกโมนายังเป็นผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองมากนักทำให้มีฉากที่ต้องเอาใจช่วยตัวละครเยอะกว่า แต่ภาคนี้เธอมีจิตใจเข้มแข็งขึ้น เนื่องจากผ่านอุปสรรค ระดับที่ต้องเผชิญหน้ากับเทพเจ้า จากภาคแรกมาแล้วทำให้ไม่ต้องลุ้นเอาใจช่วยเธอเหมือนก่อน ยิ่งภาคนี้เธอไม่มีปัญหาในการปรับตัวเข้ากับเมาอีด้วย เพราะเขานิสัยดีขึ้น ซึ่งพยายามช่วยเธอมากกว่าเดิม หน้าที่ในการเพิ่มความลุ้นระทึกให้กับผู้ชม จึงตกมาอยู่กับตัวละครใหม่ ได้แก่เพื่อน 3 คนที่ร่วมเดินทางไปกับเธอ ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวละครทั้ง 3 คนนี้แทบไม่มีการพัฒนาด้านไหนเลย ตั้งแต่ออกเดินทางจนถึงตอนจบ เลยทำให้ผมรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนเกินของเรื่อง เช่นเดียวกับตัวละครหมูที่ตามไปด้วยกัน ซึ่งควรจะเป็นตัวฮาหรือเรียกรอยยิ้มจากผู้ชม แต่ผมว่าไก่ยังฮาเหมือนเดิมนะครับ หรือตัวละครใหม่ชื่อมาตังกิ ที่ตอนเปิดตัวดูเหมือนจะมีทีเด็ดบางอย่าง แต่สุดท้ายโผล่มาแค่ให้คำแนะนำโมนาเท่านั้น ซึ่งพอได้ดูฉากหลังเครดิต จึงเข้าใจเหตุผลว่าเป็นเพราะเธอจะมีบทต่อในภาคที่ 3 ร่วมกับ Last Boss ของภาคนี้ และบอสกลางของภาคแรก ตัวละครใหม่อย่างโคทูความจริงเขาดูน่าสนใจดีนะครับ แต่บทของเขาเริ่มจางหาย หลังเข้าสู่ครึ่งหลังของหนัง และแทบไม่มีบทเด่นอีกเลย นั่นทำให้ผมรู้สึกว่าภาคนี้ดูล้น จนไม่เป็นเนื้อเดียวกันเท่าภาคแรก แต่ผมชอบบุคลิกของโมอาน่าในภาคนี้มากกว่านะ เนื่องจากเธอดูเป็นสาวร่าเริง ตลกเฮฮาแบบติดดิน และมองโลกในแง่ดี แม้จะมีตอนที่เธอท้อหรือกังวลในความปลอดภัยของเพื่อนบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นเผยความสิ้นหวังออกมาให้เห็นเหมือนภาคแรก ผมว่าทีมงานตั้งใจให้เธอไม่ใช่ผู้หญิงห่วงสวยด้วยแหละ เลยมีฉากที่เธอถูกยาชาจนปากห้อย หรือถูกเมาอีบีบปาก เพราะเธอพูดมากให้เห็น จนผมขำและอมยิ้มอยู่หลายครั้ง ซึ่งในเรื่องมีฉากที่เธอบอกเองเลยว่า เธอไม่ได้เป็นเจ้าหญิงทำให้เธอไม่ใช่คนที่ต้องดูดีมีเสน่ห์อยู่ตลอดเวลา เหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์คนอื่น อีกอย่างที่เรียกรอยยิ้มของผมได้หลายครั้งคือ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับน้องสาว เชื่อว่าคนที่ได้ดูต้องรู้สึกประทับใจเหมือนผมแน่นอน ส่วนเรื่องภาพกับความอลังการยังคงทำได้ดีเหมือนเดิม โดยเฉพาะฉากที่ต้องเผชิญหน้ากับ Last Boss กับฉากยกเกาะที่จมอยู่ในทะเลขึ้นมา และกลับมามีลุ้นต้องช่วยตัวละครอีกครั้งในช่วง 15 นาทีสุดท้าย แม้เงื่อนไขในการเอาชนะ Last Boss จะดูง่ายไปหน่อยก็ตาม ซึ่งนั่นทำให้ภาค 3 น่าจะเน้นที่ฉากแอคชั่นมากขึ้น เนื่องจากโมนาได้พลังใหม่มาในช่วงท้ายของภาคนี้ โดยรวมผมว่าหนังโมนาภาค 2 ยังคงสร้างพลังบวกให้แก่ผู้ชม ได้ตามมาตรฐานหนังแอนิเมชันของดิสนีย์เหมือนเดิม อาจไม่ถึงขั้นท็อป 10 ของค่าย แต่ดูจบแล้วผมว่าหลายคนอมยิ้ม โดยเฉพาะคนที่ไปดูกับครอบครัว มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ